คืนนี้ก่อนนอน ขอให้คุณวางความเหนื่อยไว้ตรงนี้ ปล่อยวางทุกความกังวล แล้วตั้งจิตให้สงบ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเบาๆ พร้อมแล้วให้เรามาสวดมนต์ก่อนนอน เพื่อเสริมบุญ เสริมดวง และขออโหสิกรรมร่วมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีชีวิตอยู่ทั่วทุกสารทิศ ทั้งที่เห็นและไม่เห็น ทั้งที่รักและไม่รัก ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข ปราศจากเวรภัย ความทุกข์ และโรคภัยทั้งปวง หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินผู้ใด ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอโอกาสกราบขอขมาทุกท่าน ขอให้ท่านจงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าเถิด
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อทุกกรรมเก่า ทุกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินมาแต่ปางก่อน ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรม อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า พลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากทุกข์กลายเป็นสุข จากอับโชค กลับมามีลาภมีบุญมีวาสนา ในบัดนี้และเดี๋ยวนี้เป็นต้นไป
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขทางกายและใจ มีความเข้มแข็ง มีปัญญา พ้นจากอุปสรรค โรคภัย และความทุกข์ทั้งปวง ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมไว้ ส่งผลให้ชีวิตรุ่งเรือง เจริญด้วยลาภ ยศ และสุขภาพ ขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดี สิ่งดี และทางที่ดีทุกหนทาง
อะระหัง สุคโต ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ ธัมมัง นะมัสสามิ สังฆัง นะมามิ ขอเดชะคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดคุ้มครองข้าพเจ้า ให้พ้นภัยทั้งปวง ให้มีโชคลาภ มีความสุข สมปรารถนา ให้ชีวิตสว่าง เหมือนแสงแห่งบุญในใจ
ขอให้บุญแห่งการสวดมนต์คืนนี้ ปกป้องคุ้มครองให้ทุกคน หลับอย่างเป็นสุข ตื่นขึ้นมาพร้อมพลังใหม่ ขอให้สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ทุกลมหายใจที่เหลืออยู่ สาธุ